สบู่นี่มันเอาไว้ทำอะไร อาบน้ำเหรอ เฮ้ยล็อกว่ะ
เออเจอลูกซองกับปืน ตรงนี้มีแต่ปืนทั้งนั้นเลย
หรอ
เฮ้ย
มีมีเนี่ยพี่ชุดกันฝนกับเสื้อเกราะกันกระสุนแล้วก็กระสุนนี่เนี่ย ห้าจุดหกห้า
เออแม็กใส่ไปเลย
เดี๋ยวต้องกลับไปที่รถแล้วล่ะ มีเสื้อเกราะกันกระสุนด้วย
มันเต็มเลยเหรอ
ห้องน้ำหญิงแป๊บนึงนะผมค้นห้องน้ำหญิงก่อน เดี๋ยวผมกลับเอาของไปเก็บไว้ในรถก่อนแล้วกัน
มันเต็มแล้วเหรอ
มันเริ่มเต็มแล้ว
จัดของดีๆดิ
ไอ้ปืนพกอันนี้เดี๋ยวนะ อันนี้มันอะไรอะ ก๊อก มันอ่านว่าบล็อกยี่สิบเอ็ด จุดสี่ห้าแคป อันนี้มันกระสุนเก้ามมนี่มัน จุดสี่ห้ามันใช้ อันนี้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอันนี้สิบเอ็ดมม ไม่มีแมกกาซีนอีก
ต้องหาเอา เต็ม
เฮ้ย กูเปิดเองที่ไว้เหี้ยหลอน
แจก
อ๋อ Night Vision มีแบตเตอรี่ด้วย
เฮ้ยได้ใน mission เหรอ
ใช่ใช่พี่ มันมีแบตเตอรี่ด้วย เปิดสุ่มสี่สุ่มห้าไม่ได้ มันขึ้นแบตทางขวา
อืม
เฮ้ย
เดี๋ยวเต็ม ไปรถ เก็บของกันดีกว่า
เอ่อเอาของเข้ารถยังไงเนาะ
กด store ไงกด F ค้างแล้วกดคำว่า store อ่ะ
Store โอเค แล้ว double click ที่รถ
เออ
อ๋อก็ผมได้ไอเนี่ยมามี ถุงมือถุงยางเอาไว้ใช้แก่เฟรม มีสับปะรดด้วย มีตะปูตะปูได้มาอยู่
เออ
แล้วก็มีเสื้อ เสื้อสก๊อต
ไอ้เหี้ยโอ้ยตกใจ
ไอ้เสื้อเสื้อไม่ต้องเอามา
อ๋ออ๋อ
ทิ้งไปเลย
มันเก็บไปขายหรือไปทำอย่างอื่นได้พี่ทำเป็น มีดได้มีด
มัน
ได้มีดมาอยู่อันนึงอะ
เออเก็บเอาไว้
เหี้ยเอ้ย เอาของเต็มกันแล้วเหรอ
เออ
เหี้ยนี่ยังไปไม่สุดเลยเนี่ย
ผมได้ดินปืนมาได้ดินปืนมาด้วย
เออเดี๋ยว
gunpowder
เออเอามาเผื่อไว้แหละ
ดินปืนเอามาใส่ไว้ แล้วก็อันนี้อะไรเป็นลวด ถุงมือมีใครเอาถุงมืออีกไหมเพราะถุงมือผมได้มา สามคู่ได้มั้ง
เออพี่มีครบกันแล้วพวกพี่มีครบกันแล้วไอ้ตรงนั้นอ่ะ ต้องห่วง
งั้นก็ใส่ถุงมือนี้เลย
เอาใครอยากจะ โกนหนวดโกนเขาก็เอากรรไกรไปโกนนะ
ซอมบี้มีเต็มเลย
อ๋อมันเป็นผ้าผูกคอนี่หว่า
ทำไมเลือดลดเรื่อยๆวะ
เฮ้ยเป็นไรอะ
โอ้ยรู้ละ
เป็นไร
มันร้อนนะดิ
หรอ ใส่เสื้อผ้าเยอะไปเปล่า
เออ
เอ้ยเออแต่ของนี่คือเก้าสามนะ ทำอะไร
อืม ถอดออกไหม นอนพักแป๊บ ขึ้นมาระดับไหนแล้วเนี่ย โอ้ย อันตรายตายได้นะสุกเสือ
ผมได้สับปะรดมาลูกหนึ่ง แล้วก็มี เอ เค กระบอกหนึ่งอ่ะ
อืม
กับ ปืนพกจุดสี่ห้าอะไรเนี่ย แล้วก็มีมีดอยู่เล่มหนึ่ง กับ
แม็กวางเรียงดีๆหน่อย วางเรียงให้มันสวยๆหน่อย
แล้วก็ไออันนี้มัน magazine magazine ของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะมันสิบเอ็ดมมโคอ่ะ เก้ามม magazine bin อันนี้มันใช้กับอันนี้นี่หว่าอ๋อไอกระสุนลูกซองเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว
จบแล้ว มามา
ถ้างั้น ผมจะกลับเข้าไปค้นต่อนะ
มาเด็ก เฮ้ยผีวะ ผีมีวะตรงหน้า เปิดได้สองด้านแล้วนี่หว่า มันอยู่ตรง มันอยู่ประตูนู้นว่ะประตูตรงไฟแดง เฮ้ย
เราจะรู้ได้ยังไงว่าปืนเรามีกระสุนอยู่กี่นัด
เช็คไง
เช็ค
กดที่ปืนคลิกขวาแล้วก็เช็ค
เช็ค เช็ค ammo
เออเช็ค ammo
อ๋อเจ็ดทับแปดโอเคโอเค ใครทิ้งปืนพกทองไว้ไม่รู้อะ
เออช่างมันเถอะ เอาหรอก แม็กถนัดปืนอะไรก็ใช้แต่อันนั้นแหละ
อ๋อไอหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนี่หว่าไอไอปืนพกทองอ่ะมันคือโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งสิบเอ็ดมมเมื่อกี้มันมี magazine อยู่ที่ว่าเก็บมาได้อะ เดี๋ยวลองเอาไปใส่ดู แต่ไม่มีกระสุนไม่เผื่อมันมีกระสุนไฟ นะ ใครวิ่งตามมาวะ
เฮ้ยมีมีคนวิ่งตามมาด้วยเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไอโค้หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนี่ไง
vision ว่ะ ได้ night vision แล้วอ่ะแม็กได้ night vision ด้วย
อ่ะอ่ะ
แม็กแม็กก็ได้เหมือนกันใช่ไหม
ใช่ใช่
เออใส่เอาไว้ เดี๋ยวค่อยกด เนี่ย เนี่ยมี mark ไอ้นี่ด้วย กันแก๊สอะ หน้ากากกันแก๊ส แม็กจะใส่เลย
โอ้แล้วมันต้องเอา magazine เอากระสุนมายัดใส่ magazine แล้วเอา magazine มายัดใส่ปืนอีก กว่ามันจะยิงได้
เออ เปิดเลยเปล่า
ศูนย์ทับเจ็ด
โอเค ลุย เฮ้ยมันนอนตรงนี้ตัวหนึ่ง เฮ้ย เรายิงแค่สองตัวทำไมมีตรงนี้อีกสองตัว
มันโดนผีระเบิดระเบิดใส่มั้ง
ก่อนหน้านี้อาหารเป็นอาหารเป็นสีแดงกินเท่าไหร่ก็ไม่เห็นฟ้าสักทีอยู่ก็มาฟ้าเฉยเลย
เฮ้ยกระเป๋าว่ะ เออแหละ
อ๋อกินไปแล้วต้องรอสักพักหนึ่ง
เป๋าแม็ก
ไอห้องน้ำหญิงยังค้นไม่ทั่วด้วย Body Pink คืออะไรวะ
มี lockpick เฮ้ยที่ซ่อมยางว่ะ เอ๊ะ ที่ซ่อมยาง เฮ้ยทำไมไม่มีของ เปิดไม่ได้แล้ว
มันมีสมุดโน้ตไดอารี่ผมควรเก็บไหมแล้วก็มีแอสไพรินด้วย
แอปไพลินเก็บมา สมุดไม่ต้องหรอก
Rubber band สายรัดข้อมือแน่เลย เอาไว้ทำอะไรวะ
แม็กกดใช้ในวิชั่นกด G นะ
ผมกดตัว N นะ
N ก็ได้เหรอ
N N N กดตัว N อะที่ผมกดอะ
แล้วได้ไหม
ได้มันติด
อ้าวทำไมพี่กดตัว G วะ
มันจะมีแบตอยู่ขวามือ ชักจะหลงทาง
ไปไหนต่อ
อ๋อ
ตรงไหนก็ได้ แวะหมดอ่ะ โอเค
เออ เหมือนผมจะหลุดออกมานะ
หลุดยังไงวะ
แล้วตัวผมมันแก้ผ้า
เอ้า ตอนนี้อยู่ไหนนะ
ผมกำลัง content กลับเข้าไป connect กลับเข้าไป
ไม่น่าจะแก้ผ้าหรอก
มันเป็นรูปไอ้จ้อนอะแล้วเบอร์ตรงไอ้จ้อนไว้อะ